จงมาจ้าบอะไร มาจีบนี่มา
โตแล้วอะ ใจมาใจกลับ เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับ ถ้ามึงไม่แฟร์อะ กูก็ไม่แคร์เหมือนกัน
หัวใจพี่ก็ว่าง เข้ามานั่งบ้างก็ได้ ไม่อยากจะอ่อยอ่ะ กลัวอร่อยเกินไป
นะ
ไม่ค่อยหลายใจ ส่วนใหญ่จะหลายขวด
ไม่ชอบคุยผ่านกล้อง ชอบคุยที่ห้องมากกว่า
วันนี้ผมเลิกเจ้าชู้แล้วครับ ผมเหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยเอาใหม่